มาเป็นที่หาถึงหาที่ นั่งสองมัน จะเป็นไงเป็นไง เดี๋ยวก็เลือด
ละครสั้นเรื่อง ข่าวแตงโม
ไม่เคยกิน ที่เรื่องอะไรเนี่ย เนี่ยเราเป็นหาหมาเป็น
ค่ะเธอนั่งเรือได้เลยครับคุ
หา
ณแตงโมคุณกติก
เนี่ยแต่
มี3 ทุ่มแล้วเนี่ย นั่งเรือได้ นั่งเรือเถอะคุณ <laughs> ฉันจะได้แช่งแกตกเรือบ้างแตงโม โอเค มานี่อย่ามาแช่งฉันให้ฉันตกเรือนะ ทีหลังอย่ามาแช่งให้ฉันตกเรือล่ะ แช่งฉันทำไม
เข้ามานั่นนี่
เพื่อนฉันตกน้ำ
อันนี้กำลังก็แบบตัว
ฮะ
มือเป็นแม่กับตัวเราด้วย
ฮะแกมา ฮะจะมา ฮะจะมา จะมาแช่ง จะมา แล้วจะมาแช่งฉันทำไมล่ะแตงโมจะมาแช่งทำไมเพื่อนรัก
เป็นโม นี่เลย นี่
ฮะใครเพื่อนรักเธอ แม้ใครเพื่อนรักแก ทักดีกว่าอ๋อ อุ๊ยแป๊บหนึ่ง ใครเพื่อนรักแก
เช็คที่เช็คหน่อย
ใครเพื่อนรักแก ทักแกตกเรือ
โอเค
อ้าว สมนายจัง
ผมจำไม่เอาหนึ่งดอก
แล้วฉันตกเรือตายขนาดนี้เลยเหรอ แม่อีนางเงือก แกจำเอาไว้นะมันตกเรือไปแล้ว อุ้ย พนักงานขาขับไปเลยค่ะ พอดีอย่างนั้นตำรวจก็มา เฮ้ยอย่าบุกรุกอะไรเนี่ยอย่าบอกเลยนะ ว่า อย่าบอกว่าลาบุกรุก ฮ่าผมนอนอยู่บน
ประมาณโอ้ยเป็น
คุณปัสนีค่ะขับชนไปเลยค่ะ ขับชนนี่ไปเลยค่ะมันจมน้ำไปแล้ว อยู่ไหนนะเนี่ยผมไม่รู้เลยขับจักรยานไปดีกว่า มอไซค์ก็ไม่มี มอไซค์ก็ไม่มี โอ้ยจะได้ขับมอเตอร์ไซค์ถึงไหม โอ้โหเมื่อไหร่จะได้ไปถึงสักทีเนี่ย ยืมจักรยานหน่อยนะ ตำรวจก็ไปส่ง คดีนี้ดี เพื่อนตกเพื่อนไหน อยู่เรือไหนวะจำบ่ได้เลย ผมจำไม่ได้ว่าหรืออยู่เรือ เอ้า เรือนี้เปล่า สวัสดีครับ สวัสดีครับมีอะไรคะ ไม่ใช่ผู้จัดการไหมครับ ใช่ครับคนขับเรือ คุณฆ่าแตงโมเหรอคะ โอ้คุณตำรวจคะช่วยหาเพื่อนฉันหน่อยค่ะ ได้ค่ะ ช่วยด้วยจมแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยเรา
พักเขียวมาเด้อหน้าบ้านนะลูก
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย แตงโมเหรอ ช่วยด้วย พอเจอศพอีกที เฮ้ยแตงโมนี่นา เฮ้ยนี่มันแตง เฮ้ย ศพ เฮ้ยมันศพผ้า ศพตัวเขียวสีอะไรอ่ะ เฮ้ยกินศพ นี่มันไม่แตง เอ้ยแตงโม
ไม่ใช่เรื่องศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยแตงโม เฮ้ยศพ เฮ้ยศพนี่ อ้าว ไอ้ศพ เฮ้ยนี่มันศพ เฮ้ยนี่มันศพนี่นะ วิญญาณแตงโม
อ๋อช้างสุด
โอ้ยนั่นมันศพนี่นะ ใช่
แต่เขาสองครั้ง
ใครก็ได้มาแต่งงานเฮ้ยพี่ แตงโม เปลี่ยนชุดดีกว่าเฮ้ยมาเหมียวอีกบ้างก่อนนะอ้ายพี่ อ้ายไม่เอาพี่ โหไปคบสารวัตรกับแตงโมก็แล้วกัน พี่แตงโม อุ้ยสาวผู้หญิงคนผิวขาวนี่นา ผีแตงโมอ้อยแตงโม สาวน้อยคนนี้งามหลอกหลอน โอ๊ยนั่นมันสาวคนนั้นนี่นาไปจีบดีกว่า เฮ้ย น้องสาวครับน้องสาว มีอะไรเฮ้ย ไอ้น้ำมันแตงโมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำมันแตงโมเฮ้ยน้ำมันแตง เฮ้ยนั่นมันผีแตงโม ใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยผมด้วยอ้าว โอ้โหล้มมันล้มอ่ะเฮ้ย เฮ้ย แตงโมมันผีมันหลอกหลอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตงโมหลอกหลอนฉันอีกแล้วแตง เฮ้ยไม่ไหวเลยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเฮ้ย อ้ายผีนี่มัน
เป็น
ช่วยเราด้วย
ไหนนาง
จำเอาไว้เลยนะจะได้ล่าเหยื่อคนไหนดี ที่ฉันทำอะไรตกน้ำไม่ได้ เตรียมก็พอเป็นสี
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยผีหลอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันผีแตงโมนี่นะฉันกลัวผีไม่ไหวแล้ว ว่าฉันสินะเป็นผี เฮ้ยผีแตงโมเฮ้ยนั่นมันแตงโมเฮ้ย เฮ้ยนั่นมันแตงไทยนี่นะน้องแตงเฮ้ยผีหลอก เฮ้ยอยู่ที่ไหนดีมันไม่รอดแน่คุณตาหมอครับคุณตาหมอ
ใช่
อยู่สถานี โอ้ยไม่กอดโอ้ไม่กอดชี เฮ้ยผีหลอกแตงโม
หน่อย แกมแดงคอย
แกอยู่ไหนแกบังอาจแน่นอนเลยแกบังอาจมาฆ่าฉัน เฮ้ยผมกลัวผมกลัวคุณผมกลัวคุณแล้วนะนะโมตัสสะขอให้มึงตาย ฉันขอให้แกตายเลยนะอีนะโมตัสสะ นะโมตัสสะฉันขอให้คุณตาย โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่
ไปไหนมาเนี่ย
อ้าวแม่เจอแม่อีกแล้ว ผีแล้ว เจอฉันเหรอแกเป็น ฮะ เฮ้ยไตโง่ ใครก็ได้ใครไม่ชอบฉัน ใครกลัวฉันน่ะ กลัวฉันน่ะ ฉันกลัวคุณแล้วเฮ้ยวิ่งหนีดีกว่า กลัวผีกลัวผี กลัว เก๋บังอาจมาแกล้งคนใครผ่านเรือฉัน แม่ เฮ้ยเพื่อนฉันเหรอฉันได้ฆ่าเพื่อนไหมเนี่ย แกชื่ออะไรบอกหน้า ฉันชื่อกติกอะ ได้ฉันจีบผลักแกตกน้ำแน่ นี่ โอ๊ยหาก็ตกน้ำ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะบ๊ายบาย
คนนี้อีก10 บาท